สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม OMEHARIN จงเจริญรัตน์ โอเคครับ เราไปที่ท่านที่สองต่อเลย แล้วผมจะตอบรัวๆนะ ทุกท่านที่ฟังอยู่ในห้องนี้ครับ อย่าเป็นแค่ผู้ฟังนะ ถ้าคุณอยากได้คุณค่าสูงสุดจากวันนี้จริงๆ คุณต้องกดยกมือมาถาม โอเคไหมครับ แล้วผมจะตอบแบบไม่กักเลยนะทุกท่าน ดังนั้นถามมารัวๆ ถามมารัวๆเลยนะครับ คุณนุ่นครับ เชิญครับผม กดปุ่ม raise hand อยู่เชิญเลยครับ
ครับได้
ค่ะอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่าอันนี้สามีนุ่นนะคะคุณแนนค่ะพอดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแอนครับ
อยาก
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะถามเกี่ยวกับอา business ที่ลงพิมพ์นะคะ คุณแนน
เชิญเลยครับผม
คือคือพอดีโรงพิมพ์จะมีปัญหาเราเราต้องใช้ บุคเอ่อใช้คนเนาะ
ครับ
เอ่อเราเราจะมีปัญหาเรื่องบุคลากรมาก คือหมายถึงว่าในเรื่องของ เอ่อ วินัยของช่างพิมพ์ หรือวินัยของพนักงานอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าตรงนี้เรา เราเราจะมีวิธี ปรับปรุงให้มันดีขึ้นยังไง
อืม
แล้วก็เอ่อใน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 เชิงของ อืม ตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ของผมเนาะผมอยู่ในอำเภอเล็ก ก็คืองานช่างพิมพ์เนี่ยเป็นงานที่ ที่ต้องใช้ฝีมือและประสบการณ์มาก เอ่อ เราเราเราไม่สามารถหาช่างพิมพ์จาก จากต่างถิ่น ได้เพราะว่าถ้าถ้าต่างถิ่นเขาเขามาอยู่ในอำเภอเราเขาก็จะต้องแบบ เอ่อ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเหมือนพวกค่าที่พัก
อืม
ค่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าครับ
มีสองปัญหานะอืม
อยาก อ่าใช่
อ่ะผมช่วยทวนก่อนดีไหมว่าเมื่อกี้ผมได้ยินอะไรบ้างนะครับเผื่อเผื่อจะช่วยให้ให้แฟนคุณนุ่นคุณคุณคุณแมนใช่ไหมผมเรียกชื่อถูกไหมเอ่ย
อ่า
แนนค่ะ
นอนหนูครับแนน
แนนโอเคคุณแนนนะครับคุณแนนโอเคครับคุณแนนครับสองปัญหาที่ผมได้ยินครับปัญหาแรกคือด้วยความที่เราสร้างธุรกิจนะครับเกี่ยวกับโรงพิมพ์ถูกไหมแล้วพนักงานของเราเนี่ย จะศุกร์เมาเสาร์นอนแล้วก็จันทร์ก็ลาเราควรบริหารจัดการยังไงดีหนึ่ง
ครับครับ ครับ
การที่สองคือด้วยตำแหน่งของเราอยู่ในเมืองเล็กทำให้เราขาดทรัพยากรบุคคลคุณภาพที่ถ้าเขาย้ายเข้ามาเขาต้องมีค่าใช้จ่ายที่พักเพิ่มตรงนี้ผมเข้าใจถูกนะ
ครับ
โอเคครับผมจะใช้การโคชชิ่งนะครับเพราะนี่เป็นหัวข้อการโคชชิ่งดังนั้นผมจะถามกลับไปให้พี่แนนได้ตอบคำตอบนี้ได้ด้วยตัวเองแบบกระจ่างกระจ่างโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคครับ เวลาลูกอ่าลูกน้องเราศุกร์เมาเสาร์นอนจันลา พี่แนนทำอย่างไรกับคนกลุ่มนี้เหรอครับ เวลามันปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ เราทำยังไงครับ
อืม ก็ได้ได้ได้แค่คุยกับเขาครับว่าเขาควรจะมีวินัยในการมาทำงานให้สม่ำเสมอมากขึ้น
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วพอเราก็คุยกับเขาแล้วว่าคุณควรมีวินัยในการทำงานที่เพิ่มขึ้น ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
เหมือนเดิมครับ
โอเค เราบอก
แต่ดีดีขึ้นสักสักหน่อยดีขึ้นอยู่สักสามวันห้าวันนะแล้วอีกอาทิตย์ต่อไปก็จะเหมือนเดิม
อ่าดี ดีขึ้นสามวันห้าวันและอาทิตย์ต่อไปก็เหมือนเดิม มันเป็นอย่างนี้ซ้ำมาแล้วกี่รอบครับ
ครับ ก็น่าจะราวๆสักห้าหนสิบหนแล้วล่ะครับ
ครับ แสดงว่าวิธีการเนี้ยในการพูดคุยดีๆกับเขา
ไม่ work
work ไม่ work ครับ
อืมไม่ไม่ work แล้วครับ
ครับ ถ้ามันไม่ work แล้วเราทำต่อไปอนาคตจะเป็นยังไงครับ
มันก็เฉยเมย
ครับ
อืม
ดังนั้นครับ ถ้าเราทำแบบเดิมได้ผลลัพธ์เดิม เราต้องทำยังไงดีครับ เราถึงสามารถทำให้เขามีวินัยได้มากขึ้นครับ
อืมตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกเลยฮะ
โอเค ได้ครับ ผมขอให้เราลองพยายามเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับพี่แนนครับ สมมุติล่ะ ตอนนี้ผมได้ยินเลยนะว่าพี่แนนนึกไม่ออก
ครับ
แต่ถ้าสมมติพี่แนนนึกออกล่ะ พี่แนนว่า เออ เราจะจัดการยังไงดีครับ ลองสมมุติดูหน่อย ลองสมมุติดูหน่อย
สมมุติเหรอฮะ
อืม
ช่วยนึกหน่อยดิ
<laughs> อย่า อย่าเพิ่งให้คนอื่นช่วยนึก อย่าเพิ่งให้คนอื่นนึก ผม ผมกำลังใช้กระบวนการโค้ชเนาะ ถ้าผมแนะนำมันจะกลายเป็น
อ๋อ
consult ทันที ผมจะบอกคำตอบไปทันที
อ๋อครับ
แต่ว่าตอนนี้อยากให้คุณแนนลองพยายามสมมุติดูหน่อยว่า เออ ถ้ามันมีทางออกสักทางล่ะ ในการจัดการคนเหล่านี้
ครับ อืม
ควรทำอย่างไรดี
เหมือนเหมือนให้ incentive ก็เคยแล้วนะก็ก็ไม่ work เหมือนกัน
ใช่ครับ ให้ incentive
อืม incentive ก็ไม่ work
เป็นการสร้างแรงเจิง อ่า แรงจูงใจเชิงบวกดันไม่ work
ครับ
มันมีวิธีการอื่นอะไรอีกครับ
นึกไม่ออกจริง
โอเค นึกไม่ออกจริงๆนะ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ละกัน
ๆครับ
ถ้าวันนี้ผมเป็นประชาชนในประเทศไทย ผมไปขโมยของคน ผมโดนอะไรครับ
ก็โดนก็ต้องโทษ
ต้องโทษ โอเค ผมถามหน่อย แล้วถ้าผมไปขโมยของคนแล้วผมไม่โดนต้องโทษอะไรเกิดขึ้นครับ
ก็ทำซ้ำอีกได้ถูกไหมฮะ
ดีไหม แล้วถ้าผมทำแบบนี้เรื่อยๆ ประเทศเป็นยังไงครับ
อืมก็เสียหายครับ
ครับ แล้วถ้ามีพนักงานในหนึ่งองค์กรลาอยู่นั่นแหละ เมาลาเมาลา แล้วก็ไม่โดนโทษอะไรเลย
อืม
อะไรเกิดขึ้นนะฮะ
เออเขาเขาเขามีโทษอยู่ฮะมีโทษก็คือการตัดค่าแรงวันที่เขาขาดไป
ครับ แล้วเขายังสร้างปัญหาเดิมอยู่ไหมครับ
ก็ยังเป็นปัญหาเดิมครับ
ครับ แสดงว่าตอนนี้
อ๋อผมผมขอเสริมก็ก็จะมีบางกรณีที่พอตังค์ไม่พอใช้
ครับ
ก็จะมาขอเบิกล่วงหน้า
ครับ
อืมถ้าเราให้ไปปัญหาเดิมมันก็จะเกิดซ้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
พอเราไม่ให้ก็จะไม่มาทำงาน
ครับ
ครับ
ดังนั้นตอนนี้เราเห็นไหมครับว่าปัญหาจริงๆของเราคืออะไรครับ ผมทวนนะ มีคนหนึ่งคนทั้งใช้แรงจูงใจเชิงบวกก็ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้
ครับ
ใช้แรงจูงใจเชิงลบก็ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้
ครับ
แต่ถ้าไม่มีเขาอยู่เราก็ไม่มีคนทำงานให้
ครับ
ปัญหาจริงๆคืออะไรครับ อะไรคือปัญหาที่แท้จริงที่ทำให้เรายังวนอยู่ที่เดิมในตรงนี้ แล้วเราก็ทนอยู่กับพนักงานแบบนี้
คือคือเราควรจะต้องเปลี่ยนคนหรือเปล่าฮะ
เออ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่มันก็จะวนเวียนอยู่ในปัญหาเดิมอีกคือว่าเราหาคนใหม่ไม่ได้
นั่นแหละครับคือปัญหาที่แท้จริงครับ
ครับ
ไม่ใช่เราหาไม่ได้ครับ แต่เราอาจจะยังพยายามหาได้ไม่มากพอครับ ถ้าเราบอกว่าหาไม่ได้คือบนโลกและประเทศไทยนี้ไม่มีคนคนนี้ที่สามารถทำงานนี้ได้อีกต่อไปแล้วอะนั่นคือหาไม่ได้ พี่แนนว่ามันไม่มีคนที่สามารถทำแบบนี้ได้อีกเลยไหมในประเทศไทยถ้าไอ้คนเนี้ย
อืม
ที่มันเมาเนี่ยที่มันไม่มาทำงานแล้วมันก็ไม่ perform เนี่ย ถ้าขาดมันไปธุรกิจเราเจ๊งเลยไหมครับ
อ่าก็กระทบหนักครับ
ครับ เราต้องทำยังไงครับ ถึงสามารถจัดการธุรกิจเรา run ต่อได้ครับ
ส่วนตัวผมผมคิดว่าน่าจะเป็นการมองหา outsource
เยี่ยมครับหนึ่ง option แล้ว ถ้าเรามี outsource ปัญหานี้ถูกแก้ไขไหมครับ
อ่าถูกแก้ไขครับ
มีอะไรอีกครับ
แต่ว่าต้นต้นทุนก็จะสูงมากขึ้น
โอเคต้นทุนสูงมากขึ้น ดังนั้นทำไงดีครับ ต้นทุนน้อยลงแล้วยังเดินหน้าต่อได้ด้วยครับ ต้องทำไงครับ
อืมก็คงต้องหาคนใหม่อย่างเดียวแหละครับ
ครับ สมมุตินะครับว่าถ้าเราหาคนใหม่ได้ อะไรเกิดขึ้นครับ
อืมก็ก็ขอภาวนาว่าคนใหม่อย่ามีพฤติกรรมแบบนี้อีก
ครับ ใช่ครับ ถ้าสมมุติว่าคนใหม่ไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้อะไรเกิดขึ้นครับ
อืมก็คือธุรกิจก็น่าจะราบรื่นขึ้น
อืม แล้วถ้าธุรกิจราบรื่นขึ้นมันส่งผลดีไงเราครับ
ก็เราเราเราก็จะสบายสบายขึ้น
อยากได้อย่างนั้นไหมครับพี่แนน
ก็อยากได้ครับ
พี่แนนจะต้องทำอะไรครับ เพื่อจะให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นครับ
อืมนึกไม่ออกเลยครับ
เมื่อกี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรนะครับ
ก็คือหาคน
ใช่ครับ
เข้ามาทดแทน
ดังนั้น สิ่งที่เราต้องทำต่อจากเนี้ยในการหาคนมาเราต้องเริ่มทำอะไรครับ
ก็คือเริ่มประกาศหาคน
ช่องทางไหนดีครับ
ครั้งหนึ่งอืมก็ก็คงจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตแหละครับ
ครับ เว็บไหนดีครับ กลุ่มไหนดีครับ
มันก็มีกลุ่มพวกช่างพิมพ์กลุ่มอะไรอยู่ที่ผมเคยประกาศไปแต่แต่มันมันก็ไม่ไม่สำเร็จ
อือฮึ
อ่าไม่สำเร็จ
ครับ มันมีวิธีการอื่นหรือช่องทางอื่นอีกไหมครับ ช่างพิมพ์ในประเทศไทยยังมีคนไหน ที่มันอยู่ในช่องทางอื่นอีกบ้างไหมครับ
ตรงนี้คือไม่รู้ครับ <laughs> ถ้ารู้อาจจะไปคว้ามาแล้ว
ใช่ครับ ดังนั้นโจทย์ถัดมาของเราคือต้องทำยังไงดีครับ เราถึงจะเจอคนคนนั้นให้ได้ หรือถ้าไม่เจอเราปั้นได้ไหม
อืม
กระบวนการต่อจากนี้นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนจากการโคชชิ่งเป็นการแนะนำยินดีนะครับ
ครับ
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่แนนนะครับ ที่เล่าปัญหานี้ให้ฟังเนาะ และทุกท่านในห้องเมื่อกี้ เห็นกระบวนการโค้ชไหมครับ ว่าต้องใจเย็นไหม ต้องค่อยๆถามไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านในห้องนี้นะบางคนอาจจะบอกว่า อยากบอกเลยอะอยากตอบเลยแนะนำเลยไม่ได้หรอใครรู้สึกอย่างนี้บ้างยกมือขึ้นหน่อยครับ และถ้าโอมทำแบบนั้นโอมกำลังขโมยการเรียนรู้ของพี่แนนครับ นั่นแปลว่าอะไรครับในอนาคตถ้าพี่แนนติดอีกพี่แนนจะเดินหาที่ปรึกษา คิดให้หน่อย แต่ในขณะเมื่อกี้ครับ โอมรอและใจเย็นแล้วก็ถามจนพี่แนนเองเขาก็เจอคำตอบของเขาเองว่าปัญหาจริงๆ อยู่ที่ไหนและจริงๆเขาต้องการอะไร ดังนั้นปัญหาจริงๆตรงนี้ครับ พี่แนนครับมันคือเราฝากชีวิตธุรกิจเราไว้กับคนหนึ่งคนที่เขามีทักษะ และเขาก็ดัน ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับองค์กร แต่ตราบใดถ้าเรายังรักษาคนเหล่านั้นไว้ที่ทำงานก็ไม่มี standard แล้วเราก็ยังละเลี้ยงเขาไว้ เรากำลังสร้างวัฒนธรรมองค์กร ที่เก็บคน ที่ไม่ต้องมีวินัย ก็ยังโตได้ในองค์กรครับ และถ้าเรายังหยวนแบบนั้นอยู่คนที่เก่ง คนที่เขามีวินัยเขามองมาโอ้โห เขาจะไม่อยากอยู่ครับ เหมือนอยู่ในประเทศที่มีกฎหมายย้วยย้วยกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม นะครับ แล้วก็ไม่จับเข้าคุกสักที
อืม
ฆ่าก็แล้วข่มขืนก็แล้วขโมยของก็แล้ว ก็ประกาศเตือนแจ้งจับนะแต่ไม่จับจริงจังสักที
ครับ
ความไม่เด็ดขาดในการบริหารตรงนี้ครับว่าโทษคือโทษนะครับมันอาจจะมาจากโจทย์ว่าเออเรายังไม่ไม่มีคนที่มาแทนที่เขาเนาะดังนั้นสิ่งสำคัญครับคือการรีบเร่งมองหา พี่เคยหาคนคนนี้เข้ามาได้ครับธุรกิจพิมพ์ผมเชื่อว่าไม่ได้มีที่เดียวในประเทศไทยในเมืองของพี่มันยังมีอีกหลายที่มันยังมีความเป็นไปได้อีกต้องเยอะแยะดังนั้นครับพี่แค่เปิดตัวเองให้หาคนกลุ่มใหม่เข้ามาแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆที่พี่บอกว่า โอมครับ location ของเรามันเป็น location ตรงเนี้ยมันดึงคนเข้ามา ยากอะ แต่ถ้าเรามองขาดว่าถ้าเราย้าย location แล้วมีคนเก่งๆเข้ามาแล้วธุรกิจเราโตต่อได้ นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องทำในอนาคตเหมือนกันนะครับเหมือนโอมบอกว่าทุกท่านโอมเปิดร้านอาหารอยู่ในซอยโอมซอยโอมอยู่ในลึกมากเลย เข้าไปสิบห้ากิโลเมตรมีร้านอาหารโอมอยู่แต่โอมขายไม่ได้เลยโอมทำยังไงดี เป็นพี่พี่จะแนะนำโอมยังไงครับ
อืมก็ย้ายมาปากซอยครับ
ก็ย้ายมาปากซอยทำ food delivery ครับทำอะไรบางอย่าง
ครับ
outsource โอเคต้นทุนอาจจะแพงขึ้นแต่ถ้าพี่ outsource หลายๆที่ในประเทศไทยแล้วพี่กลายเป็น hub หรือกลายเป็นแพลตฟอร์มนั่นก็เป็นอีก way นึงในการสเกลธุรกิจตัวเองได้เหมือนกันดังนั้นมันมีความเป็นไปได้เยอะแยะไปหมดเลยครับอยู่ที่เรา นิ่งกับการสังเกตปัญหาของเราแล้วเราไม่หยุดถามตัวเองครับ keyword ที่โอมอยากฝากไว้ให้กับพี่แนนนะครับคืออย่าหยุดถามตัวเองว่ามันมีทางออกอะไร สังเกตไหมครับพี่แนนครับผมถามไปถึงจุดหนึ่งพี่แนนจะบอกว่าไม่รู้ละ
อืมฮะ
แต่พอผมถามต่อว่าสมมุติว่ารู้ล่ะ พี่แนนก็มีคำตอบอะครับ อืม งั้นสิ่งนี้มันแปลว่าอะไรอะครับ
คือเราเราอาจจะยังพยายามไม่พอ
ยินดีด้วยครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ตอนนี้พี่แนนตกผลึกอะไรบ้างครับ
ก็เราก็คงอาจจะต้องพยายามต่อไป
และหลังจากนี้เราจะทำอะไรครับ
อืมก็น่าจะเพิ่มช่องทางในการหาคนครับ
เยี่ยม ใช่ครับ ถ้าช่องเดิมโพสต์ไปมันก็เหมือนเดิม ก็หาช่องทางใหม่ครับ
ครับ
ประตูบานหนึ่งปิด แล้วเรายังไปนั่งแงะแงะประตูบานเดิมอยู่ตลอด เสียเวลา เหนื่อยท้อ
อืมครับ
มองประตูบานใหม่ มองประตูบานใหม่ครับ พี่ไปได้แน่นอน
ก็ลองดูครับ
โอเคไหมครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่แนนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณนุ่นสวัสดีนะครับสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอด นะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ